สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับ แอดก็ได้มาที่ศาลปู่ดำนะครับ พอดีได้มาเจอ ผู้มาเสี่ยงโชคกับปู่ดำนะครับขอโชคปู่ดำ แอดเห็นธูปนะครับเห็นธูปจุดเสี่ยง เสี่ยงทายดูนะครับเห็นเป็นเลข หนึ่งแปดนะครับ หนึ่งแปดนะครับ มีแค่สองตัวนะครับหนึ่งแปดนะครับ ให้ท่านผู้ชม ลองดูนะครับ นี่นะครับให้สังเกตดูนะครับว่าเห็นเป็นตัวไหนนะหมายเลขทะเบียนนี้นะครับ สี่ห้าหกสามนะครับคันเดิมนะครับที่เกิดเหตุการณ์แปลกๆนะครับ ที่ตอนนั้นนะครับเกิดเหตุการณ์พวงมาลัยล็อกนะครับแล้วก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ วันนี้ก็ได้ เข้ามา กราบปู่ดำแล้วมงคลมือนี่น้ำเด้อครับ
ถ้าเป็นเลข
ถ้าเป็นเลขมงคลมือนี่น้ำนี่ครับเบอร์ยาง เจ็ดเจ็ดศูนย์ครับ เจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับเบอร์ยางล้อที่มีอาการเหมือนจะรั่วแล้วนะครับ <laughs> เหมือนจะรั่วแล้วแต่ลมยังไม่ออกหมด
รั่วไปแล้ว
เบอร์ยางตัวใหญ่ๆนี้นะครับเจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับ เผื่อจะเป็นตัวเลขมงคลให้นะครับไม่ว่าจะเป็นวันนี้หรือว่าวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับก็ อาจนำไปเสี่ยงโชคดูนะครับเผื่อจะเป็นโชคลาภให้นะครับเผื่อปู่ดำ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนจากทรัพย์เทวดา ด้วยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาพบกับช่องทรัพย์เทวดานะครับวันนี้ก็ วันที่สิบสองกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับวันนี้แอดก็อยู่ที่หน้าศาลปู่ดำนะครับ อยู่ที่หน้าศาลปู่ดำนะครับวันนี้นะครับก็จะมาติดตามตัวเลขมงคลให้นะครับ ตัวเลขไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ในวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่หรือว่าจะเป็น ตัวเลขมงคลวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันดูนะครับว่าจะ มีตัวเลขชุดไหนตัวไหน ให้เป็นตัวเลขมงคลสำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชม ก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทรัพย์เทวดานะครับ เป็นกำลังใจ ให้นะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากด้วยนะครับกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิป ข่าวสารจากช่องทรัพย์เทวดานะครับในการ มีตัวเลข ให้นะครับตัวเลขให้นะครับเดี๋ยวสำหรับ วิธีทำ ขอโชคปู่ดำนะครับโดยร่างทรงก็จะมี ในเร็วๆนี้นะครับไม่อาจจะเป็นวันที่สิบสี่หรือสิบห้านะครับก็ เราก็ลอง ติดตามรับชมดูครับกด ติดตามไว้นะครับกดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับเพื่อจะไม่พลาดนะครับเดี๋ยวจะมี ถ่ายไลฟ์สดหรือว่าจะมีคลิปเกี่ยวกับ ร่างทรงมาขอโชคปู่ดำนะครับ ก็อย่าลืมนะครับอย่าพลาดนะครับ ใกล้ๆวันนะครับสิบสี่หรือสิบห้านะครับเดี๋ยวจะมี มาทำพิธีขอโชคปู่ดำนะครับในการทรง มีร่างทรงมาจากกาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวเราติดตามรับชมดูนะครับส่วนวันนี้เราก็จะพาไปชมบรรยากาศวันนี้ครับ สำหรับตัวเลขมงคลวันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับ วันนี้นะครับก็มีคุณพี่ต้อยนะครับ ที่มาจากจังหารนะครับ ได้มากราบปู่ดำขอโชคปู่ดำวันนี้ก็ได้นำผลไม้นะครับได้นำผลไม้มา ไหว้ปู่ดำนะครับวันนี้นะครับ ก็มากราบขอพรปู่ดำวันนี้ด้วยนะครับ แอดก็ได้ยินมาว่านะครับเกิดเหตุการณ์แปลกๆกับรถคุณพี่เขานะครับ เกิดเหตุการณ์แปลกๆนะครับตั้งแต่วิ่งเข้ามาจอดแล้วนะครับเกิดอาการเหมือนยางรั่วนะครับ ดัง ล้อก็ดังขึ้นนะครับ ตอนที่พี่ต้อย ได้กราบปู่ขาวอยู่นะครับ ก็เกิดเหตุการณ์เกี่ยวกับรถแกขึ้นอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับ คราวที่แล้วก็มีเหตุการณ์แปลกๆที่พวงมาลัยล็อกแล้วก็สตาร์ทเครื่องไม่ได้ครับ ตัวเลขหมายเลขทะเบียนก็ได้ ออกฮานอยหลายรอบเลยนะครับออกฮานอยหลายรอบเลยครับ ส่วนวันนี้ไม่ทราบว่าจะไป ออกหวยรัฐบาลไทยหรือจะเป็นหวย รายวันวันนี้ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับเดี๋ยว แอดจะไปถ่ายหมายเลขทะเบียนให้ดูแล้วก็จะไปสัมภาษณ์คุณพี่ต้อย ให้ ได้ฟังกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราเราไปรับชมกันดูนะครับ
อันนี้ก็เฮ็ดได้ส่ำนี้ อ๋อ
ก็ได้ฝนจะลงอยู่ตัว ก็บ่เป็นแต่แฮกไปได้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับ แอดก็ได้มาที่ศาลปู่ดำนะครับ พอดีได้มาเจอ ผู้มาเสี่ยงโชคกับปู่ดำนะครับ ขอโชคปู่ดำ แอดเห็นธูปนะครับ เห็นธูปจุดเสี่ยง เสี่ยงทายดูนะครับ เห็นเป็นเลข หนึ่งแปดนะครับ หนึ่งแปดนะครับ มีแค่สองตัวนะครับหนึ่งแปดนะครับ ให้ท่านผู้ชม ลองดูนะครับ นี่นะครับให้สังเกตดูนะครับว่าเห็นเป็นตัวไหนนะครับ แต่แอดมองเห็นว่าเป็นหนึ่งแปดนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับก็เหตุการณ์
อีเด้อ
เกิดเหตุการณ์แปลกๆกับรถคันนี้นะครับ
เจ็ด เจ็ดศูนย์นี่อยู่ล้อ
เกิดเหตุการณ์แปลกๆนะครับ หลังจากที่เข้ามาที่ศาลปู่ดำนะครับ ได้ เอารถมาจอดที่หน้าปู่ขาวนะครับ ก็ ได้ยินเสียง
กำลังไหว้ภูเขา
ได้ยินเสียงยางนะครับ ยางล้อรถคันนี้นะครับ หมายเลขทะเบียนนี้นะครับ สี่ห้าหกสามนะครับคันเดิมนะครับที่เกิดเหตุการณ์แปลกๆนะครับ ที่ตอนนั้นนะครับเกิดเหตุการณ์พวงมาลัยล็อกนะครับ แล้วก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ วันนี้ก็ได้ เข้ามากราบปู่ดำแล้วก็นำผลไม้ มาไหว้ปู่ดำนะครับ วันนี้ก็เกิด เหตุการณ์แปลกๆขึ้นนะครับ รถยาง เริ่มจะรั่วแล้วนะครับ <laughs> ตอนนี้ยางเริ่มจะรั่วแล้วนะครับได้ยินเสียงแปลกๆมีเสียงนะครับหลังจากที่เข้ามาจอดที่นี่นะครับ เดี๋ยวจะถาม พี่ต้อยดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เป็นยังไงแน่ พี่บอกให้ฟังแน่มันเป็นเหตุการณ์ยังไง
ก็คือกะมาจอดแล้วกะก็คือไปไหว้ภูเขาอยู่เออ
แสงแสงมันมีวะ
ได้ยิน ได้ยินแต่เสียงดังแปะ แป๊ก ก็ว่าเสียงอีหยังก็ฟังอยู่
อืม
ไหว้ภูเขาแล้วแล้วก็เลยย่างเข้ามาหารถ เสียงลมรถหัว
อืม
ครับ ออกฟูดฟูดเลย
พูดพูดแต่ตอนนี้ว่านี่
อ่าเดี๋ยวนี้ก็เลยถอยถอยขึ้นไปให้มันเหยียบอยู่พื้นไว้ซื่อที่จริงมันอยู่ข้างบน
ว่านี่ อืม
ว่าให้มันอยู่พื้นมันจังสิได้ออกซ่านะถ้าอยู่บนมันจะออกเร็ว
เหยียบตะปูว่าให้เหยียบเนี่ย
บ่บ่บ่เป็นห้อยปะห้อยเก่า
ห้อยปลา
ห้อยเก่าที่ปะ เป็นห้อยปะของเก่าอะที่มันหัว นั่นแหละแบบบ่มีหยัง
เพื่อ เพื่อจะ
อืมแต่ว่าเลขล้อก็มีอยู่ดอก
ทุก
เจ็ดเจ็ดศูนย์
ทุกทุกที่เคยมากับเหตุการณ์แปลกๆนี่ก็
เกิดอยู่เรื่อยเป็นอยู่เรื่อยเป็นประจำแล้วก็พอเขามานี่แหละมันต้องมีล่ะ
<laughs> แม่น
คือเลขตัวนี้มี
ไหม
เลยบ่ตัวใดกับตัวหนึ่ง
เขามาเขามาเที่ยวที่แล้วก็บ่ได้ออกหวยใหญ่แต่ออกฮานอยหลายรอบ
เออออกหน่อยแม่น
หลายมือต่อกันเลยเนาะ
แม่น
อืม หมายเลขทะเบียนเก่านี่แหละครับ
แต่ว่า อืมออกดูครับ
ออกดูครับ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวที่เบิ้งเบอร์ยาง
อืม
ว่าเป็นหมายเลขอีหยังครับ ถ้าเป็นเลขมงคลมือนี้นำเด้อครับ ถ้าเป็นเลขมงคลมือนี้นำนี่ครับ เบอร์ยาง เจ็ดเจ็ดศูนย์ครับ เจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับ เบอร์ยางล้อที่มีอาการเหมือนจะรั่วแล้วนะครับ <laughs> เหมือนจะรั่วแล้วแต่ลมยังไม่ออกหมด
บอกไปแล้ว
เบอร์ยางตัวใหญ่ๆนี้นะครับเจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับ เผื่อจะเป็นตัวเลขมงคลให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันนี้หรือว่าวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับ ก็ อาจนำไปเสี่ยงโชคดูนะครับ เผื่อจะเป็นโชคลาภให้นะครับ เผื่อปู่ดำ ให้ ปริศนาให้นะครับ หรือปู่ขาวให้ปริศนาบอกโชคลาภให้นะครับ ท่านผู้ชม ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับหมายเลขทะเบียนนะครับ คันนี้คันเดิมครับที่เกิดพวงมาลัยล็อก คราวที่แล้วนะครับ หมายเลขตัวนี้ก็ออกฮานอยหลายวันติดเลยนะครับ หมายเลขตัวนี้นะครับ ก็ เอาไปเป็นตัวเลข มงคลวันนี้หรือว่าจะ เป็นวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ได้นะครับ ตัวเลขนี้สวยงามมากนะครับสำหรับตัวเลขชุดนี้ก็ไปตรง ก็ไปตรงกับตัวเลขของพ่อสมศักดิ์ด้วยนะครับ ไปตรงกับ หมายเลข ตัวเลขความฝันของพ่อสมศักดิ์ด้วยนะครับ ก็จับไปพิจารณาแล้วก็เสี่ยงโชคดูนะครับ ก็ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมในการ เสี่ยงโชคด้วยนะครับ ก็ขอฝากไว้นะครับกับเหตุการณ์นี้นะครับ เผื่อจะเป็นโชคลาภให้นะครับเผื่อจะเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคให้ครับ หมายเลขยางก็ เจ็ดเจ็ดศูนย์ครับ เจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับท่านผู้ชม เอาตัวที่เห็นชัดๆที่สุดนะครับเจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับสำหรับล้อนี้นะครับ ก็เริ่มแบนแล้วนะครับ ก็ขอฝากฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สำหรับตัวเลขมงคลวันนี้หรือจะเป็นวัน ที่สิบหกกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบสี่นี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอฝากตัวเลขมงคลนะครับไปเสี่ยงโชคกันในทะเบียนรถของคุณพี่ ท่านนี้นะครับที่เกิดเหตุการณ์แปลกๆนะครับก็ให้ เป็นตัวเลขมงคล ไม่ว่าจะเป็นวันนี้แล้วก็นำไปเสี่ยงโชคในวัน ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ด้วยนะครับเผื่อจะเป็นตัว โชคตัวชัยให้นะครับสำหรับหมายเลขทะเบียนรถ ของคุณพี่ต้อยนะครับแล้วก็หมายเลขยางนะครับ ก็นำไปเสี่ยงโชคดูนะครับเผื่อจะเป็นโชคลาภให้นะครับก็ขอให้ ท่านผู้ชมโชคดีครับที่ได้รับชมคลิปนี้นะครับ สำหรับตัวเลขหมายเลขทะเบียนรถก็สวยนะครับก็ไปตรงกับ ตรงกับ ตัวเลขความฝันของพ่อ สมศักดิ์ด้วยนะครับก็เป็นตัวเลข แล้วก็ไปตรงกับ ตัวเลขแบ่งปัน จาก ทางชลบุรีด้วยนะครับสำหรับหกสามสามหกนะครับหก อย่าลืมนะครับหกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับ บางทีหกสามอาจจะเป็นเก้าสามด้วยก็ได้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีครับวันนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ